สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NHR 100 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NHR รหัสเครื่องยนต์ 4JG2 100 แรงครับ หัวซีสันบางเดิมครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ แอร์เย็น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคัสซีสวยเดิมตลอดเส้น ช่วงล่างดีครับ ยางสวยใหม่ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตร เปิดได้ 3 ด้านครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 4 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคา 215,000 บาท 215,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ